สวัสดีจ้า โรงทานน้ำ
เวียจะซื้อน้ำดิ ยังไม่ซื้อน่ะ
เอา
นี่บอกเก่งกว่าอีอ่อยสิบเที่ย
เอา
ถ่ายฉันคิดเงินนะ
อุ๊ย เพิ่นสิติดสปอตไลท์ให้อยู่เพิ่นว่าเฮ็ดมื้อนี้ให้มันแล้วว่าซั่น ยายรักสวัสดีค่ะน้อย ทำอะไรคะ
สัมภาษณ์ไหมคะ
<laughs> ลง มา
สัมภาษณ์ไหมคะ เอาเพิ่นสิ
แกงเสี้ยนยายรักค่ะอร่อยมาก
เพิ่นได้
แซ่บครับเบิ้ลซ้ำแล้วครับเนี่ย
เบิ้ลสามแล้ว ไอ้ด้าอยู่เป็นหมู่ก่อนจะเข้าไป
สองกินเป็นเขียนว่าบักหลาน
แม่บนให้เจ้าของคลิปเนาะ
เอาน้องน้ำสวัสดีจ้าก่อนมื้อนี้สวัสดีจ้า
ค่ะ
มางานหยังค่ะมื้อนี้ มางานหยัง มาช่วยงานจัดดอกไม้งานศพหลวงตาค่ะอยู่วัดป่านิโคธาราม
เบิ้ลได้นะคะ
ของไหน
<laughs>
เดี๋ยวลุงตาก็ไปเห็น เดี๋ยวลุงตา
คนกับบ่ค่อยหลายเด้อจ้าเพิ่นมาฟังสวด นี่จ้าโรงทานน้องน้ำจ้า โรงทานปลาฟ่อนจ้ากับปลาตอมปลาตูนนี่จ้ากับแม่ยุ้ยจ้า พ่อดาเบิ้ลหาแก้วแล้ว
ลุงตาเออคือ
คันเบิ้ลแกงเป็นว่าน้ำข่อยบ่กินสิวะ
<laughs> น้องน้ำมาแนะนำดูมีน้ำหยังเนี่ย
นี่ชาเรียนน้ำจมูก
เพื่อนดีเขาก็ต้อง
ชาเขียว
แซ่บบ่จ้า
แซ่บ ยิ้มแล้วได้เบิ่นท้องความ
จ้าพร้อมที่บอก
แกงเสียนยายรักแซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้า
แซ่บสู่ยายตุ่มมา <laughs> โอ้นักเลงตีกันพี่น้อง เอาอะไรครับ
นะครับ